แน่นอนค่ะ คนไข้ที่กำลังจะทำเลสิกหรือ RelexSMILE นั้นเนี่ย บางท่านเนี่ยมีความกลัวมากๆเลยนะคะ และส่วนใหญ่เนี่ยถ้าหมอประมวลมาแล้วเนี่ยพบว่ามีความกลัวอยู่3อย่างค่ะ คือกลัวเจ็บนะคะ กลัวตัวเองจะไม่นิ่ง และที่สำคัญก็คือว่ากลัวในผลลัพธ์ที่จะไม่ดีนะคะ หมอก็เลยมีเรื่องที่จะมาแนะนำค่ะว่าเราจะชนะความกลัวเหล่านั้นได้อย่างไร เราจะมีวิธีแก้ไขความกลัวนั้นอย่างไร แล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ คนที่มาทำเลสิกหรือ RelexSMILE เนี่ยเวลาที่ทำบางทีจะกลัวค่ะ แล้วเขาก็จะบอกเองอะว่าเขากลัวเจ็บนะคะ เขากลัวว่าเขาจะไม่นิ่งไม่ร่วมมือ และเขาก็กลัวผลลัพธ์ที่ไม่ดี หมอก็เลยมีคำแนะนำค่ะว่าในข้อแรกเลยนะคะ ถ้าเรากลัวเจ็บเราจะทำอย่างไรนะคะ หมอคงบอกไม่ได้ว่าการทำพวกนี้ไม่เจ็บหรอก เพราะว่าความเจ็บเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวเลย บางคนก็นิดนึงเขาก็รู้สึกเซนซิทีฟแล้วนะคะ แต่ถ้าคนที่กลัวเจ็บมาค่ะ ถ้าเขารู้ขั้นตอน ว่าแต่ละขั้นตอนนั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง มันจะทำให้คลายความกลัวลงได้นะคะ และนอกจากที่จะทราบขั้นตอนอย่างเข้าใจถ่องแท้แล้ว เราจะลดความเจ็บลงเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องหยอดยาให้คนไข้ค่ะ ในที่นี้ยาชาเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลย บางครั้งอ่ะเราจะต้องให้ภาษาทางหมอเขาเรียกว่า verbal anesthesia ด้วย คือพูดจาให้คนไข้เขาผ่อนคลายทำให้กลัวน้อยลง นอกเหนือจากยาชาที่เป็น anesthesia หรือยาชาของจริงแล้วคำพูดคำปลอบประโลมก็จะทำให้ลดความกลัวลงได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือคนที่มาช่วยอยู่ใกล้ๆคอยอยู่เป็นเพื่อน นั่นก็คือทีมงาน เพราะฉะนั้นทีมงานเนี่ยมีความสำคัญมาก บางท่านก็จะช่วยจับมือไว้นะคะ หรือช่วยบอกว่าฉันอยู่กับเธอ เธอไม่ต้องกลัวนะคะ และนี่ก็คือวิธีการทลายความเจ็บนะคะ ก็คือเข้าใจขั้นตอนนะคะ หยอดยาชาถึงยาชาก็จะประกอบด้วยยาชาของจริง แล้วก็ยาชาด้วยคำพูดนั่นเองนะคะ สิ่งที่สองที่คนมักจะกลัวคือ กลัวเขาไม่ร่วมมือ เพราะว่าอย่างว่าแหละการทำเนี่ยมันจะต้องจ้องนิ่งให้ได้ เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดี เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะกังวลว่าตัวเองจะไม่ร่วมมือ สิ่งสำคัญที่หมอจะแนะนำคือต้องมีสมาธินะคะ 2-3 วันนี้เพิ่งมีคนไข้บอกอาจารย์หนูทำงานได้ดีเพราะอะไรรู้ไหม หนูสวดอิติปิโสเลยนะ หมอก็เลยมานั่งย้อนนึกว่า ความจริงแล้วอ่ะการที่เราจะร่วมมือได้ดีอ่ะสมาธิเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่วิธีสร้างสมาธิของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันค่ะ บางคนนึกถึงสิ่งที่เราชอบ นึกถึงการไปท่องเที่ยว บางคนนึกถึงสัตว์เลี้ยงที่เรารัก หรือบางคนก็สวดมนต์ อันนี้หาสมาธิของตัวเองให้เจอเพื่อตัวเองร่วมมือของคนไข้นะคะ ส่วนของหมอหมอทำยังไง หมอจะแบ่งช่วงให้แต่ละขั้นตอนที่เราจะทนไม่ได้นั้นสั้นมากๆ ให้แต่ละขั้นตอนที่คิดว่าเราจะร่วมมือไม่ได้นั้นสั้นลง เราก็จะร่วมมือได้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ2นั้นไม่ต้องกลัวเลยค่ะ หมอมั่นใจว่าเราจะผ่านไปด้วยกันได้ และข้อที่3ที่สำคัญมากเลยกลัวผลลัพธ์ไม่ดี อันนี้อาจจะต้องฝากไว้ให้เครื่องแบรนด์นะคะ เราก็จะต้องมีความเชื่อมั่นในเครื่องมือในการทำงานของทีม ในการ จัดการเครื่องมือและ ผลของการรักษานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ trust นั่นเอง ข้อ3เนี่ยคนไข้ก็จะต้องให้ความไว้ใจในเครื่องในทีมนั่นเองนะคะ และคุณก็เป็นหนึ่งในทีมเช่นกัน เพราะฉะนั้น 3 ข้อนี้ที่เรากลัวเราก้าวผ่านไปด้วยกันได้อย่างสบายมากๆเลยค่ะ โดยรวมแล้ววิธีการที่จะทำให้เราหายกังวลใน 3 ข้อนี้นะคะ ก็คือความเข้าใจที่ถูกต้องทีมเวิร์กที่ดีนะคะ การดูแลเครื่องมือ การ cooperate กับทีมงานหรือเจ้าของเครื่องและพยายามรักษามาตรฐานของผลการรักษาที่ดีนั่นเอง แล้วเราจะผ่านความกลัว 3 ข้อนี้ฉลุยเลยนะคะ